สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการซ่อนรูทด้วยแอป Magisk เวอร์ชัน Mod นะครับ ที่ชื่อว่า Delta โดยในครั้งนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้ Zygisk ละนะครับ สถานะ Zygisk ผมเป็น No อยู่ คือการซ่อนรูทเนี่ย มันมี สอง สายคือ Zygisk กับ Riru คลิปนี้ผมจะมาใช้สาย Riru นะครับ จะเห็นว่าผมไม่ได้ใช้ฟังก์ชัน Hide the Magisk App นะครับ คือผมไม่ได้พลางตัวหน้าแอป Magisk เนี่ยยังไม่ได้ถูกพลางนะครับ แต่ว่าพวกแอปธนาคารอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เข้าได้หมดนะ อย่างง่ายๆเลยเกม พับ จี New State เนี่ยต้องซ่อนกันเยอะแยะพอสมควรนะครับ อ่าเนี่ยผมก็เข้าได้ โดยวิธีนี้เราจะใช้โมดูลทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ลิงก์โมดูลเนี่ยตัวไหนที่ผมสามารถวางลิงก์ต้นฉบับต้นทางได้เนี่ยผมก็จะทำลิงก์ต้นทางไว้ให้นะครับ แต่ถ้าโมดูลตัวไหนที่ผมหาต้นทางของ dev ไม่ได้จริงๆ ผมก็จะอัพขึ้นไดรฟ์ให้โหลดนะครับ มันมีวิธีการที่จะเปลี่ยนจาก Magisk ตัวเก่าที่คุณใช้อยู่เนี่ยมาเป็นเวอร์ชัน Delta เนี่ยนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมแนะนำว่า Clean Install ลงใหม่ดีกว่าครับผม ลบของเก่าออกก่อนจะดีกว่านะครับ และอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะสำหรับคนที่ยังใช้ Hide the Magisk App อยู่เนี่ยเพื่อพลางเนี่ยให้คุณกด Restore กลับออกมาก่อนนะครับ ให้มันกลับมาเป็นหน้า Magisk เขียวๆก่อน แล้วค่อยถอนการติดตั้งนะ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาได้ เดี๋ยวผมจะถอนการติดตั้ง แล้วลงใหม่ให้ดูนะครับ เช็คให้ชัวร์ว่า Magisk ไม่ได้ถูก Hide ไว้นะ กด uninstall Magisk ตรงนี้เลยครับ Complete uninstall นะครับ ลบทิ้งอันล่าง แล้วรอเครื่อง reboot เครื่องไม่ได้ root แล้วนะครับ ไปดูใน root checker ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนะครับเหมือนเดิม เลื่อนลงมาที่หัวข้อดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ ดาวน์โหลด debug ตรงนี้นะครับ โหลดเสร็จแล้วกดติดตั้งได้เลยครับ จะติดตั้งจากหน้าเบราว์เซอร์หรือจะไปติดตั้งใน File Manager ก็ได้ เปิดเข้ามาเลยก็ได้ครับ กดอนุญาตสิทธิ์นะครับ ถ้าถาม Magisk ยุคใหม่เนี่ย คุณจะต้องแฟลชสองทางนะครับ คือไฟล์ เอ พี เค บนหน้า ROM แล้วก็จะต้องมีการแฟลชหลังบ้านที่ Recovery อีกรอบหนึ่งนะครับ จะแฟลชทางด้านไหนทางฝั่งไหนก่อนก็ได้ แต่ผมจะชอบทำแบบนี้คือผมจะลงไฟล์ เอ พี เค ก่อน การลงไฟล์ เอ พี เค เนี่ยยังไม่ได้เป็นการ root นะครับ สถานะเนี่ยตรง install เนี่ยเป็น เอ็น เอ อยู่นะครับ ยังไม่ได้ root ต่อไปให้เราไปที่ไฟล์ที่เราโหลดมาครับ ไฟล์ Magisk Alpha เอ พี เค เมื่อกี้ที่เราโหลดมา เราจะเปลี่ยนชื่อมันเป็น .zip ครับ เพื่อเราจะไปแฟลชใน recovery อีกรอบหนึ่ง ผมจะชอบ copy ไปไว้โฟลเดอร์อื่นก่อน เพื่อที่ว่าเราจะได้มีไฟล์ เอ พี เค เก็บไว้ด้วยนะฮะ ผมก็จะ copy ไปไว้ที่อ่า main storage เลยอ่าต้นฉบับก็ยังอยู่ที่โฟลเดอร์เก่า แล้วผมค่อยมาเปลี่ยน ชื่อตรงนี้ เปลี่ยนจาก เอ พี เค เป็น zip zip อ่ายืนยันไปครับ แล้วเราบูตเข้า recovery กันเพื่อไปแฟลชไฟล์ที่เราเพิ่งเปลี่ยนเป็น zip เนี่ยนะอ่าครับ flash ไฟล์ Magisk ที่เปลี่ยนนามสกุลเป็น zip นะครับอ่า reboot ได้เลยครับอ่าเดี๋ยวไปเช็ค root กันครับเครื่องถูก root แล้วนะครับ มาแล้วครับ Magisk Delta สถานะนะครับ ดูตรง install เนี่ยนะครับ คราวนี้เมื่อ root เสร็จแล้วปัญหาก็จะตามมาคือ Safety Net เราจะไม่ผ่าน เมื่อ Safety Net ไม่ผ่าน แอปธนาคารหรือแอปที่ตรวจจับการ root ก็จะใช้ไม่ได้ เมื่อเรา root แล้วดิบๆเลย ไปเช็ค Safety Net กันเรียบร้อยครับ แดงแล้วอ่ะต่อไปเราจะมา flash โมดูล สี่ ตัวที่บอกไปต้นคลิปกันครับ เข้ามาที่หน้าแอป Magisk Delta นี่นะครับ เลือกตรงโมดูลขวาล่างนี่ โมดูลบางตัวนี่นะครับ เวลาเราลบ Magisk ออกเนี่ย ถ้ากลับมาติดตั้ง Magisk ใหม่เนี่ย มันจะยังอยู่นะครับ อันนี้มันเป็นของเก่าจากคราวที่แล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะกดลบเลย แต่มันจะยังไม่หายจนกว่าผมจะ reboot นะครับ ตรงนี้ก็ช่างมันเป็นที่รู้กันว่าตอนนี้ใน Magisk ผมไม่มีโมดูลอยู่นะ เราก็กด install from storage ตรงนี้ครับ โมดูลแรกที่จะลงคือ Riru ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วกดย้อนกลับมา ลงตัวที่สอง SafetyNet Integrity Fix นะครับ เป็นตัวที่สอง เสร็จแล้วกลับมา ตัวที่สาม Brutal BusyBox กลับมาตัวสุดท้ายตัวที่สี่ Riru Momo Hider reboot เครื่องครับ อ่าโมดูลสี่ตัวแรก ประจำการเรียบร้อยแล้ว ไปเช็คกัน สี่ตัวนี้นะครับ อย่างแรกคือเราต้องทำให้ Safety Net มันผ่านก่อน เข้าไปที่ Magisk Delta ครับ ตั้งค่าเฟืองขวาบนนี้นะครับ ในหัวข้อ Magisk Hide เนี่ยนะครับ อันแรกเลย ให้เปิด Magisk Hide ครับ แล้ว Config Magisk Hide เนี่ยนะครับ กดเข้าไป จุดไข่ปลาขวาบนนี้เลือก แล้วให้ติ๊ก Show System Apps พิมพ์ค้นว่า Play เลือกที่ Google Play Service แล้วให้เลือก สอง อันครับ คืออันแรกที่ท้ายเป็น .gms กับ .unstable เนี่ยนะครับ สอง อันนี้พอแล้ว .gms กับ .unstable แค่ สอง อันนี้พอครับ แล้ว restart เครื่องอีกครั้งครับ คราวนี้มาเช็ค Safety Net มันจะผ่านแล้วนะครับ เขียวแล้ว จากตรงจุดนี้นะครับ ผมอยากให้คุณลองดูก่อน ลองเปิดใช้แอปที่มันต้องซ่อน root หรือแอปที่มีการตรวจจับการ root ดูก่อนว่าแอปไหนที่หลังจาก Safety Net ผ่านแล้วเนี่ย ถ้ามันยังเข้าได้ก็ไม่จำเป็นต้องไปติ๊กเพื่อ bypass หรือว่าซ่อน root นะครับ ถ้ามันเข้าได้แล้วคุณไปติ๊ก bypass มันมันไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีความจำเป็น เดี๋ยวผมลองไล่ที่มีในเครื่องที่ลอง test นะครับ อ่า เข้าไม่ได้ ติดแจ้งเตือนเครื่อง root อ่า แจ้งเตือนเครื่อง root อันนี้ผมจะยกตัวอย่างแอปธนาคารหรือแอป Rider ที่ที่จะมีปัญหานะครับ อ่า อย่างอันนี้เข้าได้ครับ พี ยู บี จี New State ติดแจ้งเตือน root นะครับ แอปธนาคาร แจ้งเตือน root อ่า แอปนี้เข้าได้ก็ไม่จำเป็นต้องไปกดซ่อนนะครับ ก็เข้าใช้ได้ปกติตามนี้เลย อ่า แจ้งเตือน โอเค คราวนี้เรารู้แล้วว่าแอปไหนบ้างที่มันดีดที่มันเข้าไม่ได้ มาครับไป bypass มัน หรือว่าซ่อน root ที่เราชอบเรียกกัน เฟืองขวาบนนี่นะครับ ไอ้ตรงนี้กด hide ได้นะครับ ไม่เป็นไร มันเป็นแบบว่าแถบแจ้งข่าวสารเฉยๆ ไม่มีอะไร แล้วไปที่หัวข้อ Magisk Hide นี้นะครับ อันที่ สาม นะครับ Config Magisk Hide ที่ก่อนหน้านี้เราไปกด Hide Play Store นะครับ กดเข้าไป ติดแอปไหนก็ไล่เช็คเลยครับ กดย้อนกลับมาแล้วกดเข้าไปอีกครั้งเพื่อ recheck list ที่เราเช็คไว้ อ่ะ คราวนี้กลับมาไล่ดูกันครับ โอเค ผ่าน ผ่าน พับ จี New State นะครับ หนึ่งในตัวเขี้ยว ผ่าน เข้าได้นะครับ ผ่าน ใช้ได้ เรียบร้อยแล้วครับ อย่างที่ผมบอกนะ วิธีนี้มาสายรีลู ก็จะไม่ได้ใช้ Zygisk Zygisk มันปิดอยู่นะครับผม แล้วผมก็ไม่ได้กด Hide the Magisk App ด้วย ตัวหน้าแอปเนี่ย ยังโชว์หลาตรงๆอยู่แบบนี้เลย ไม่ได้กดพลางนะครับ แต่เข้าใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็มันจะมีลูกเล่นเพิ่มเข้ามานะครับ เช่น Boot Loop Protection Core Only Mode เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะมาทำมา test ให้ลองดูนะครับ อย่าง Boot Loop Protection เนี้ยคร่าวๆก็คือเวลาคุณ flash โมดูลแล้วโมดูลบางตัวเนี่ย มันทำให้เครื่องค้างนะครับทำให้เกิด Boot Loop เนี่ย ถ้ามันตรวจเจอว่ามันมีการ Boot Loop จากโมดูลนะครับ มันก็จะดีดไปเข้าโหมด Core Only คือจะอยู่ในสถานะ root อย่างเดียว จะปิดโมดูลทั้งหมด เครื่องคุณก็จะไม่ค้างแล้ว แล้วคุณก็เข้ามาในแอป Magisk แล้วก็ไล่ลบโมดูลตัวที่มีปัญหาออก อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ Boot Loop Protection แต่ผมยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวเดี๋ยวไว้มาทำคลิป test ให้ดู ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Magisk Delta เป็น Magisk Mod นะครับ ที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอยู่ในตอนนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ผมทำให้ดูแต่ไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า รักษาสุขภาพครับทุกท่าน สวัสดีครับ